ครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำปืนอัดลมนะครับ ที่ผมทำใส่ขวด สูบลมเข้าในนี้นะครับ แล้วก็ชักยิงครับ นี่ที่ชักครับ นี่ก็ไกนี่ปืนกระบอกละยี่สิบห้าบาทครับ ผมเอามาทำเป็นที่เกี่ยวไก่ กระสุนก็เหมือนเดิมครับ เม็ดอัดลม ธรรมดาพลาสติก หรือก็จะใช้ลูกดอกยิงก็ได้นะครับ ครับ ลูกดอกไม้พันหูนะครับ คัตเติ้ลบัดครับ แล้วก็ใส่ตะปูติดกาว นี่ครับกระป๋อง ผมใส่น้ำเข้าไปนะครับ มันจะได้หนักๆ จะได้ไม่ขยับไปไหนครับ เรามาทดลองยิงกันเลยครับ นี่ครับเม็ดกระสุน นี่ที่ใส่กระสุนนะครับ พร้อมยิงครับ น้ำไหลเต็มเลยครับ ไม่ทะลุนะครับ แต่ว่าเข้าชั้นหนึ่งอ่ะ เห็นไหมครับ มันยิงได้มากนะครับ นี่ที่สูบลม ผมใช้เนี่ย ที่สูบลม สูบเข้าไปประมาณห้าหกทีครับ ใช่ พร้อมยิง นี่ครับ เห็นไหมครับ รูที่สอง นี่รูแรก อันนี้รูที่สองครับ เดี๋ยวผมเทออกมาให้ดูครับ แต่มันไม่ทะลุนะครับ มันเข้าแค่ชั้นเดียว นี่กระสุนครับ นี่ครับรอยยิงผมปิด ลองใช้ลูกดอกยิงกันบ้างนะครับ นี่ครับลูกดอก อีกรูไหมครับ นี่ครับลูกต่อ ไม่ทะลุเหมือนกันนะครับ เข้าแค่ชั้นเดียว นี่ครับ มันยิงได้ประมาณเป็นสิบสิบนัดเลยนะครับ เนี่ย ลมยังแข็งอยู่เลยนะครับ เนี่ยมีลมอยู่เลย แข็งอยู่เลย เนี่ยก็ชักยิงเรื่อยๆครับ คราวหน้าผมจะมาสอนทำเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ